รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทั้งหมดกี่ไร่นะครับ
มันไม่รู้ครับ
อ๋อกี่ไร่นะทราบไหมว่าเกิดจากสาเหตุอะไรอะที่ไหม้อย่างเงี้ยครับ
สาเหตุที่ไหนครับพวกตรงนั้นน่ะพวกที่นั่งพิงอยู่อะแต่ทิ้งบุหรี่ออกมา
อืม อ๋อไหม้บ่อยไหมครับตรงเนี้ย
ไม่บ่อยครับ
ไม่บ่อยอะครับอ๋อตอนนั้นลุงทำอะไรอยู่อะถึงได้
วิ่งรถอยู่ครับ
อ๋อวิ่งรถอยู่อะครับ
ครับผ่านมามันก็ควันก็ขึ้นละ
ขึ้นเลยอะครับอ๋อ
ขึ้นลามมาเรื่อย
ครับ ที่นี่มันที่ของใครอะครับ
ที่นี้เป็นที่ของ พี่น้องครับ
ของใครนะครับ
ที่พี่น้องครับ
อ๋อพี่น้องกันอะไรเงี้ย
ไม่พี่น้องพี่น้องชื่อพี่น้อง
อ๋อชื่อพี่น้องอ๋อครับ
ของนายไพครับ
แล้วแล้วที่ตรงนี้ติดติดหมู่บ้านไหมครับตรง
ติดครับ
ติดหมู่บ้านอ่ะ
ครับได้ไปเรื่อยครับ
เออชุม ชุมชนตรงนี้เขาเรียกชุมชนอะไรครับ
ชุมชนมิตรสัมพันธ์ครับ
อ๋อมีสัมพันธ์
ชุมชนร่วมมิตร
มีความคิดยังไงอ่ะนี่เมื่อไฟมันไหม้หญ้าอย่างเงี้ยเราตอนนี้ลุงมีความคิดยังไงอ่ะ ไม่อยากให้เกิดแบบไหนยังไงอะครับ
อยากให้เปิดหญ้าออก
อ๋ออยากให้เปิดหญ้าออกอ๋อหญ้านี่ก็เป็นเป็นหญ้าอะไรครับเนี่ย
หญ้าแพรกพวก
หญ้า
ไอ้ พวกต้นดอกอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นป่าป่ากกใช่ไหม
ดอกปืนเนี่ย พากบเลย
อ๋อป่ากก
แต่เขี้ยวมากแต่เขี้ยวมาก
อืมครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ